กะจะ Gssspotted
ให้ผมเล่นอะไรดี เทสเนี่ยไม่ดีจะกดเทสชี่เนี่ยอยากเล่นอะไรมึงกดมาเลย เอาแบบ io ไหมมึงเล่น io enigma กูปะ สร้างความฝันให้กูหน่อยไปส่งกูไปแบบอยู่กลางวงแล้ว black hole กูจะ black hole ในจุดที่มึงลงเลยมึงว่ากูตรงไหนกูจะ black hole ตรงนั้น
กูเล่นอะไรนะ
io หรือมึงอยากจะเล่น enigma ได้นะกูเล่น io ได้เหมือนกัน
ข้อมูลนั้นทำได้จริง
เอาอีกแล้ววะ
มันทำได้จริงๆอ่ะมึงไม่เชื่อปะล่ะมึงไม่เชื่อมึงก็กดแค่นั้นแหละเราเคยตั้งคำถามอย่างนี้ก็ด้วยเหรอวะไอ้โตยถ้าเราไม่เข้าใจอะไรสักอย่างในโดต้าเราก็ทำเว้ยนั่นคือสิ่งที่เราเล่นกันมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วมึงเล่นกับกูมาตั้งแต่ประถมไม่เหี้ยไม่รู้ได้ไง
มึงก็ให้ไอ้ไอ้มิสเตอร์ดีเล่นไอโอ เฮ้ยมิสเตอร์ดีเล่นไอโอดีกูเออให้มิสเตอร์ดีเล่นไอโอไปมึงเล่น
ไม่
enigma เดี๋ยวกูเล่น
ไม่ได้มันต้องเป็นมึงดิเราต้องไปเราต้องไปหาความจริงด้วยกันดิเร็วๆกดมาไม่งั้นกดก่อนนะ
ถ้ามึงต้องการอะไร
<laughs> จัดมาเพื่อนรัก yes
เหี้ย
ไป top lane ด้วยกันเราจะไปขยี้มันจนมันต้องร้องไห้ไอ้เหี้ยเมิร์ฟมัน carry ตำนานนี่หว่าไอ้นิวก็เป็น support ใช่ไหมมิสเตอร์ดีเป็นเลนกลางเลยเมิร์ฟมัน carry ไอ้เหี้ยนี่มันเทพเจ้า carry อยู่แล้ว
กู
ไป
เรียนไง
ส่งพวกแม่งไปลงนรกกันดีกว่าด้วย combo ที่สุดยอดของเราถ้าถ้าวันนี้ถ้าเกมนี้จะชนะด้วย combo แสนสุดยอดของเรากูจะส่งคลิปไปสมัคร
โอ้ยเกม
ที ไอทำไมโตยเดอะแทงโก้อันเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
คือทำไมเรา
โคตรหีเลยวะมิสเตอร์ดีปล้นแทงโก้เหรอปล้นแทงโก้เพื่อนกูเหรอมิสเตอร์ดีโกรธแล้วนะ
ไอ้เมื่อแหวนไปเลยนะมึงเล่นแล้วงอนนะ
เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาด้วยกันนี่ด้วยกันนี่เดี๋ยวกูเอาแหวนให้มึงอ่ะนี่กูเอาแหวนให้มึงนะคราวนี้มึงก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
regen เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงเอาแหวนคือกูทำไมเนี่ยกูบอกให้เอาแหวนไป
เอา
แลกแหวนกันไง
กูให้
อ๋อแลกแหวนกันเหรออุ้ยนั่นรักอ่ะ อ่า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 แลกก็ได้แลกก็ได้ <laughs>
มาทำไม
Brokeback Mountain
แล้วมึงเมิร์ฟนะ
กูว้าไปเดี๋ยวกูว้าไป
โอ้อากาศนี่หว่ากดแม่งได้เนี่ยกดแม่งให้ยับเลยสัตว์กดแม่งให้เสียเสียเชิง
โทษโทษ
เฮ้ยไอหมอนี่มันเอาเรื่องอยู่เนี่ยไอ้โต่ย
เออมันเก่งอยู่นะนากาแบงค์มัน
มันเก่งอยู่นะมันเก่งอยู่นะเออมันใช้ได้อยู่นะถึงมันจะแค่เดินไปเดินมาแล้วเราขัดขากันเองเหอะแต่มันเก่งอยู่เนี่ย
ผมว่าผมต้องทิ้งคุณว่ะไม่งั้นพวกคุณตามขาด
เฮ้ย โต่ยมึงจะทิ้งกูจริงเหรอ
โอ้ยดู
แล้วสัญญาที่เราให้ไว้ตอนต้นเกมอ่ะ
โอเคไม่ตาย
<laughs>
จะมีดาด้วยว่ะ
เฮ้ยเชี่ยดีนะมันจับโอ้ไม่ใช่มันตั้งใจกูนึกว่าเชี่ยดีนะเชี่ยดีนะก็เชี่ยแล้วมันจะฆ่าลูกราคาสองร้อยของเราตัวนี้ช่วยลูกกูด้วย ช่วยลูกฉันด้วยค่ะคุณตำรวจ
black hole ป่ะ
มี มันจะขวางกันไปสวนเลยเหรอ
ว้าวได้นะเดี๋ยวกู warp เลยเนี่ยเดี๋ยวกู warp เลย
อ่าได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอีไนเวลสี่มันใช้การได้จริงหรือเปล่า
มันมึงว่ามันมีหลับปะล่ะถ้ามันมีหลับมันก็รอด
ไม่กูไม่อัพหลับเดี๋ยวกูหันไปหวดหวดมันแบบแย่ๆหรือเราจะใช้จังหวะนี้จังหวะที่มันกำลัง pause เกมอยู่เนี่ยอัน pause มันเลย แล้วก็แล้วก็
นี่เหรอ
<laughs> เด็กชั่ว
เฮ้ยไหน
เดี๋ยวดิ
นี่แหละ
จังหวะนี้อ่ะบะ
รับไอ้ฟาดรับ
อะไรนะ
รับมันรับ
อะไรนะ
เพจไป black hole มากเลย เฮ้ยเอาจริง
เฮ้ยโตย
โอ้แล้วแล้วแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนอึ๊บอึ๊บเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเมื่อมัน
ไอ้
black hole
ตัวเนี้ย
nice
เออ
mission complete
คือทำไมมันหลุดจากตัวนี้
เล่นมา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 มีใครมาบ้างมีใครมาบ้าง กูไม่ได้หมายถึงมึงฟีนิกซ์ไอสัตว์ไม่ได้ให้มึงมาอ๋อ <laughs> โอ้แย่แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลย ตุยตุยตุยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวมึงเกิดเสร็จเรารอนะเรารอสู้กับมิสเตอร์ดีพร้อมกันพร้อมพร้อมกัน
แต่ไม่ได้หน้าตา
ไม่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 มิสเตอร์ดีไม่ตายง่ายหรอกโอเค ไป ส่งกูไปข้างหลังส่งไปข้างหลังส่งไปข้างหลัง เฮ้ย Black hole yes <laughs> นึกไม่ถึงสิท่า
มันบีบได้แบ็คโฮบีบได้แบ็คโฮมันบีบได้แบ็คโฮ
เห็นไหมลูบิดได้ black hole เหรอ ลูบิดได้ black hole ไปเหรอ สู้ๆนะไว้เนี่ยเก็บตังค์ไว้ๆหน่อยนะ
พยายามอยู่เพื่อน
เฮ้ยเชี่ยมัน black hole ใส่เพื่อนกู อ่ะ นี่ไง black hole ใส่เพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์ black hole ใส่เพื่อนกูเหรอ ชิบหายละ
กูด้วยวะ
แม่งเอา black hole เก็บไปล่อกับเพื่อนกูด้วยเอาเรื่องที่ผ่านเลยวะ ไม่ทันว่ะ
รอไปบุกตามเลย
ไม่ทันว่ะเพื่อน
ไหววะ
มาแล้ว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 ย้อนหลังมาแล้วจ้าย้อนหลังมาแล้ว โต่ย เชื่อมั่นไว้เพื่อนเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่น black hole yes <laughs> ฆ่าเพื่อนกูเหรอเฮ้ย เห็นป้า
เอ้ยสาม
คอมโบเรามันใช้การได้เสมอไอ้โต่ย
แล้วทำไมคุณต้องตัดกูผิด
<laughs> ถล่มมันถล่มบ้านมัน
เข้าได้นะเข้าได้นะ
ถล่มบ้านมันถล่มบ้านมัน ได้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 มันใช้มันใช้หลับไปยังมันใช้หลับไปยัง
ระวังโดนเซฟสกิล อย่าง
ไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้หลับอีกเหรอถ้ามันอาจจะใช้หลับเปิดออกมาทำให้เราตกใจก็ได้นะเว้ย
นากา
ต้องระวังตัวให้ดีๆสวย
เออแมนต้า
เชี่ย เย็ดแม่เพิร์กมันต้าแล้วเหรอวะรวยสัสสัส เฮียยี่สิบเอ็ดนาที ฟาร์มเป็น เอ เอ็ม เลยสัตว์นี่
หยุดหยุดก่อน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมิตรดีมิตรดี
ผมพักผมพัก
โว้ยเก่งว่ะเก่งว่ะทิ้งร่างทิ้งร่างไว้ทิ้งร่างไว้
เฮ้ กูตายแล้ว
ไอ้นิวไม่ตายหรอกเชื่อใจกูดิ โอเค กูแค่พยายามจะให้กำลังใจอะนะ
ตัวนี้เรารู้แล้วตัวนี้ตัวนี้
นี่ไง What the fuck is this?
แต่มันก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีมันสู้
โอ้ยโอ้โหแรงสัสๆเลยเฮียอะไรเนี่ยแรงเฮียใคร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 
หายแล้ว
ไอ้เฮียไข่คอมโบหลับเหรอ Amazing เชี่ยแตกเว้ยว่ะคอมโบแม่งแรงสัสๆได้ปะตัวนี้ได้ปะได้ปะ
แล้วเพื่อนกูมาแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ตัวตัวตัวรถมาหน่อยรถมาหน่อยรถมาหน่อยสวยเพื่อนแตก นั่นนั่นนั่น ซ้าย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  ซ้ายซ้ายทันปะมันจะดี มะม่วงไป
ได้คีย์แต่มานาหมดอะเติมมานาให้เขาหน่อย
สวยจ้า อีแม่มึงแตกแน่กูบอกเลย <laughs> เย้
อืม
ยังคงง่ายเกินไปป่ะวะตัวนี้
ง่ายอยู่
ง่ายเนอะ ถ้างั้นเราไปดักข้างล่างกันดีกว่าเฮียกูมี black hole อยู่ ตัวนี้วิ่ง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 ทิ้งไอ้นี่ไว้ทิ้งไอ้นี่ไว้วันนี้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวโดดมาโดดมาตัวนี้โดดมาสวยไอ้เฮียมึงทำเท่อันเนี้ยคือกูรู้มึงจะทำอะไรอ่ะมันเท่จริงเว้ยแต่มึงพลาดอีดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เพราะฉะนั้นมึงไม่เท่ไอ้สัส
เห็นกู
เชี่ยนิว
เมิร์ฟสวยหรือเปล่า
ไม่สวยละมั้ง เมิบเมิบใจเย็นเพื่อนเมิบ เฮ้ย
ระวังหลับ
หลับเอามึงเลยโอ้หนักเลยเฮีย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ตามไม่ได้
แม่งเอ้ยกูหยอกไอ้เหี้ยกูไม่มีมานากูขอโทษ <laughs> ชิบหาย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  black hole มันหยิบ black hole ของกูไป มันหยิบ black hole ของกูไปเพื่อนอ๋อ black hole fuck
ว่านะ บี เค บี ไวๆก็ดี
มันมันมันเริ่มยากขึ้นมาบ้างยังไว้ตัว
ก็ยังอยู่ในการควบคุม
ก็ยังง่ายๆอยู่นะ <laughs> ก็ยังง่ายๆอยู่อะ โอเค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 
ยกกูหรือเปล่า
<laughs> ชิปหายอีแมม
เอ้ย โอ้โหแล้วกูทุบแบบ
เอาปะ
เฮ้ย
กูทุบแบบ
ข้างหน้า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 ตัวหน้าตัวหน้าชิบหายกูตันผิดกูตันผิด
โอ้
สวยอย่าให้มันได้หลับอย่าให้มันได้หลับอย่าให้มันได้หลับ
เอ้ยมึงอ่ะ
ขอร้องเลยขอร้องเลยอย่าให้มันได้หลับมึงเข้าใจกูหรือเปล่าวะ
แล้วแล้วคือ
เช็ดแม
พอดีเหี้ยเลย
มพอดีเฮี้ยๆเออจริง พอดีจริงไอสัตว์ สวยซ่าซ่าเราอะซ่า เฮ้ยมันไม่ตายด้วยเหรอกันเวท
ให้มันจะดีหนึ่ง
ไม่ได้มิสเตอร์ดีหนีไม่ได้มิสเตอร์ดีตายยังหมา
กินเส้น บี บี อะไรอย่างเงี้ยวะ
ตายเลย
ตัวเซฟแม่งเยอะจัด
ตัวเซฟมันเยอะจริงแต่มันตายแล้วไอ้เหี้ยน่ะเดินผ่าน <laughs> ดงพญาไฟกูไอ้สัตว์ มันจะโดดหนีมันจะโดดหนีเอ้ยสวยสวยขวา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 ตัวนี้ตัวนี้อยู่ไหนวะชิบหายละกูวิ่งขวามาได้ตามไอ้นี่นะ
โอ้ช่วยกูตีหน่อยดิ
มึงไปไหนไอ้สัตว์นี่นี่นี่ มือสวยเพื่อนรัก
ต้องออกกูอ่ะ
ได้แล้วไอ้เฮียลิงคินเท่านี้มันก็จะไม่ได้กูละเฮ้ยอาเครุนเพื่อนถึงเวลาละถึงเวลาละ
ต้องออก
it's time เดี๋ยวพอฟังนั้นนี่คือแผนนะตัวนี้ไอ้ไอ้เฮียเมิร์ฟมันจะวิ่งเข้าไปตีป้อมนั่นไงเห็นนะขาไม่ต้องบอกมันก็ไป นี่สื่อสารกันแบบสี่คนนะเนี่ยมึงรออะไรไม่ลิงกูไม่ลิงกูมึงลิงคีปด้วยไอ้เฮียไม่ได้ลิง <laughs> มึงลิงกูมึงลิงกู
เอาเหรอเออไม่ใช่ ไอ้เหี้ยลืมลืมลืม อ่าแล้วแล้วแล้ว
มึงลิงกูเสร็จแล้วเดี๋ยวกูเราลิงแบบใน position ที่เราทำให้เมิร์ฟได้เปรียบเว้ย
สโมกไหม
เมิร์ฟเตรียมตัว combo ที่ดีที่สุดในโลกนี้ไว้นะเว้ย มึงสามารถไปยืนรอให้ได้ป่าวะ
เออเออเออ
เดี๋ยวกูส่งเด็กกูไปคุ้มกันมึงให้
ทำทำกดเฮลเบดเออเดี๋ยวโลกให้ ตัวปลอม
กูจะคิดสโมกโผล่เฮ้ย ตัวจริงไอ้สัส
ชิบหายไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ abort mission
กูโดน โอ้
กูบอกเลยนะกูเกลียดทำไมแบทเจอร์
กูบอกแล้วสโมกโผล่
ทำไมรูบิกถึงมี black hole วะ
มัน smoke มามัน smoke มาฝั่งซ้ายของเราคือคือสิ่งที่กูจะพูดเนี่ยคือกูยังพูดไม่จบเลยไอ้เมิร์แม่งได้ได้แล้วแม่งเป็นคนที่เชื่อใจเพื่อนจริงนี่สิคนที่ทำให้
ไอ้เหี้ยข้างหน้าเนี่ยตัวจริงเลย
combo สำเร็จหน้าเข้าสัตว์หน้าเข้าสัตว์ บอกเลยหน้าโคตรหน้าปะทะเหี้ย
เออมาเราไหวไหวปะวะ
ไหวให้ต่อยวินวอลเข้าไปทีหลังให้ให้ต่อยกวนตีไปทีหลังต่อย เรารอลิงกับกูทิ้งไว้เลยเพื่อน รอนะรอนะรอจังหวะดีๆนะกูเชื่อมั่นว่ามึงโอเคช่างมันเถอะไอ้เหี้ย
เราไม่เห็นหรอก
<laughs> รอนานเฮ้ยไปไปไปเข้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย Black hole โด
ให้มันถึงเดินกูไว้เหี้ย
สวยเหี้ย กลับบ้านก่อนนะ
ปิดก่อนก่อนปิดก่อน
กูอยากจะได้อยู่หรอกนี่ นี่ เฮ้ยได้ด้วยแฮะ
สวย
เก่งจังกู ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตัวช่วยด้วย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 โอเคเยี่ยมเพื่อนกูไม่รู้มึงจะช่วยกูจริงๆอะ
มีมีตะดีมาช่วยแล้ว
ได้ดีมึงไม่ต้องมาช่วยกูก็ได้ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่ใช่หน้าที่มาทางซ้ายดิ
ยิบหาย
โอ้ยเหี้ยไม่ตอบมึงยังจะมาช่วยกูอีกเหรอเนี่ย
มันตายวะ
แย่ว่ะแย่ว่ะ เหี้ยแกตายแล้วเฮ้ยสวยแม่งโดนเผาตาย
โอ้เออตาย
เอ
เฮ้ย
ฮะ
โหคูณสี่ไอเนี้ย คูณสี่ damage มึงอ๋อ เคี่ยวเราเคลื่อนกดเฟซดิ่งใส่นี่หว่าตะเกีย คูณสองเก๊สะ ไอ้คูณสี่เก๊ สู้ๆหน่อยมิสเตอร์ดีหน่อยเว้ยเย็ดแมมคือไม่ support นากาตัวเดียวอ่ะคือมันเป็น stat ที่แบบเลือกเพื่อ support นากาตัวเดียวอ่ะ
ไปเอาไปเอาเพื่อนไป
เชี่ยอย่างเฮี้ย
โอ้ย
เชี่ยเอ้ย cooldown มันไวจังวะเฮ้ย โอ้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 โอ
เอว้
ไม่ไหวแล้ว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 
เอวเอว
เชี่ย เอาละโดนเซตหรือว่ามันกลับโดนเซตหรือโดนกลับ
หายแล้วสัตว์ โอ้โหตรงนี้แม่งแบบ
มันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ ช่วยกันกันช่วยกันโอ้ยมึงเผากันมาทำไม ไอ้ยจังหวะตะกี้คนช่วยตีไข่กันอยู่เลยโต่ย
ไม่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 รอดดิรอด
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ใช่แล้วไปข้างหลังไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเอา
มีแต่ดีเร็ว
ไปแล้วมาแล้วมาแล้วไม่จะดี
มีแต่ดีเร็ว
มึงลิงก์กูดิโต่ยเราจะได้วิ่งเร็วเราต้องการวิ่งเร็วไม่ใช่ไม่จะดี
คอมโบไข่แตก
จับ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 สักตัวหนึ่งจับสักตัวหนึ่งมันอยู่นี่ป่ะมันอยู่นี่ป่ะมันอยู่นี่ป่ะมึงอยู่นี่หรือเปล่าแบล็คเออมันอยู่นู่น มันเอา black hole กูไปมันเอา black hole กูไปเล่นมันเอา black hole กูไปเล่นเฮีย ตัวจริงมันอยู่ขวานี่มึงโดนล่อไอ้สัตว์ตัวจริงคือตัวที่กูจับได้ไอ้เฮีย พวกมึงมันโง่ ไอ้เหี้ยพวกมึงมันโง่ ไอ้เหี้ยกูทำถูกแล้วกูควรจะบอกว่านี่เป็นตัวจริงเออ
คือเมื่อกี้ตอนแรกคือตอนหลังเว้ยคือกูจะดึงมึงออกมาก่อนแล้วค่อยสวนเข้าไปใหม่
ถ้ามีคาถาฟ้าตะกี้แม่งคงจะตายไปแล้ว ไม่ได้ตะกี้มันตะกี้เราตะกี้
มันไม่ได้
position เราดีอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องถอยมึงน่าจะเก็บ relocate ไว้ relocate แบบซ้อนทีหลังมากกว่าคือมันขึ้นมามันโง่มากมันขึ้นมาโดยที่รู้ว่ากูมี
ไม่มีเดินผ่าน
black hole เนี่ยคือมันโง่มาก ถ้าสมมติว่ากูไม่บอกว่าถอยอ่ะอย่าให้กูถอยเลยมันทำให้กูดูไม่เป็นแมนเลยเพื่อน
เฮ้ยได้เลยเพื่อน
เออ
ผมชอบมึง
โอเคถอยเมื่อเราบอกว่าถอยถ้าไม่ถอยเราจะสู้กันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ดูอย่างไอ้นิวเป็นตัวอย่างนี่ ตายกี่ครั้งมันไม่เคยบ่น ศูนย์สิบสี่ใครวะไอ้สกอร์โคตรเหี้ย
No no please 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 ไม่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 เมิร์เมิร์
ได้เทียสามร้อยเลยนะเอาจริง
เดี๋ยวมันมีนักเกิดว่าแล้ว
เฮ้ยสามสิบวิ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  แม่งเซ็ตกันอย่างดีไอ้สัส แม่งเซ็ตกันอย่างดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมิร์ฟถ้าไม่ได้ทำเหี้ยเลยเนี่ยเฮ้ยกูเดินไปทำไมอ่ะกูเดินไปทำไมอ่ะมีใครรู้ว่ากูเดินไปทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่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 แบบนี้ตัวอี้
ก็มึงบอกว่าไม่ถอย
กูบอกว่าให้ใช้เวลาที่กูต้องใช้
กดก่อน
เออไม่ใช่ใช้แบบนี้ แกทำให้ฉันดูโง่ตัวอี้
บิ๊กเกิด
มึงละคือโฮ
ก๊อฟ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 ไปแล้ว
Nice โอ้ ทำไมเป็นกูคนเดียวเลยฮะ
เชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่ง
ไม่เฮีย
แบ็ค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 
เชียร์หนึ่ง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 ซีเอดับเบิลยู
นี่นี่หลัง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 
เอ อาร์ ยู ดี โอ
ข้างหลังข้างหลัง
กลางเข้ามา
แม่งเอ้ยกูแบล็คแม่งมัวเนี่ยเอ้ย
โอเข้าโอเข้า
alright แม่งไม่รู้สึกเลยสัตว์ this is bad นะฮะ this is bad ห้าวิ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 ได้ปะได้ปะ
ตายนะ
ห้าวิห้าวิ
ตายแล้วเนี่ยลาบลาบ
อีเหี้ยนี่
การป้อมก่อน
กูว่าแม่งยากสัสๆเลยว่ะเกมเนี้ย
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เหี้ยอะไรล่ะอันนี้ยากจริงๆนะไอ้โตยพอสมใจอยากมึงหรือยังอีสัตว์ <laughs> โคตรยากเลยเหี้ย
เราเราเลิกต่อยเขายังไง
โหสองแหลกกันนะ <laughs> ยังไม่ต่อยเหรอสองแหลกกันนะ
เฮ้ย
กูควรจะอัพ
เดี๋ยวดู
ลบสิบห้า cooldown reduction มาตัวจริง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 ไอสัตว์
เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
ชิบหายละ แม่งปลดปลดกูก่อนละ เฮียเมิร์ฟแบบตีไม่เข้าไข่แม่งเลยวะ
เฮ้ยเทพมึง
อย่ามาตีกูไอ้นิว
ไหนขอทุบหน่อยไหน
โอ้ยนิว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  เช็ดแม่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะที่เราจะ
อะไรนะ
จังหวะที่เราจะเฮ้ย ทำไมกูโดนตันวะ แม่งเอ้ยมันจะเอามันจะ black hole ไปมึงต้องระวังมึงต้องระวังดีๆมึงต้องระวังดีๆมึงต้องระวังดีๆนะ
ติดมันติด black hole มันติด black hole
มาติด black hole ทำให้ดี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 มันตายไปแล้วหนึ่งตัวตายไปแล้วหนึ่งตัวไล่ได้ป่ะไล่ได้ป่ะไล่ได้ป่ะกูจะเปิดนี้ต่อนะเฮ้ยเอาโหเกือบแล้ว หลัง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  เฮ้ยเฮ้ยก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็โอเคตุยตุยกูจะปกป้องมึงเข้าใจป่ะเพื่อนกูจะปกป้องมึงไงมึงจะปกป้องมึงเองเข้าใจป่ะแต่กูยังไม่ใช้ black hole อุ้ยมึงอย่าฆ่าเพื่อนกู black hole โอเคโคตรเปลืองเลยสัตว์เพื่อช่วยเพื่อนโง่ๆคนหนึ่งเนี่ย
ยังอยู่เหรอวะนึกว่ามันตายไปแล้ว
ยังอยู่ดิไอสัตว์มันมีเอจีด
แล้วพวกมึงไปไหนกันหมดวะพวกมัน
แล้ว
นั่นนั่น
อะไรอ่ะกูปลอม
คือพวกมึงทำอะไรแหละ
เหรอ ตัวจริงวะตัวจริงวะไปแล้ว
ตัวปลอม กูแยกตัวมากับตัวจริงไม่ออกแล้วตอนเนี้ยไม่ถึกทั้งคู่เลยไอ้สัตว์
What the fuck
กูถามจริง
ได้อะได้ทำยังไงวะ ใช่ไหม
เฮ้ยว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว ชิบหายที่ไม่ใช่คือกูสินะ
เออเมิร์ฟ
สวยเมิบ เออ
วันนี้ตาย
โอ้ยเมิบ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 
กูช่วยตีกูช่วยตีกูช่วยตี
ใส่กูยับเลยนะไอ้สัตว์มึงโกรธกูปะเนี่ย โอ้โหตีฝั่งตรงข้ามตีไม่เข้าไอ้เหี้ยตีฝั่งตรงข้ามตีเป็นเป็นนาทีอะตายไอ้สตีกูห้าวิตายคือควยอะไรเนี่ย ดูแล้ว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 เดี๋ยวดูตีฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยจัดโอ้สวยจัดสวยจัด สวยเอาเว้ยเอาเว้ย
โย ตา เวลา
ของจริงว่ะ
ไป
เหนียวเหนียวเหนียว
แตกมัน
โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยดุแล้วเว้ยดุแล้วเว้ยเมิร์ฟดุแล้วเว้ย เชี่ยเอาว่า ไอโอ enigma นี่แม่งโคตรตอบโจทย์เลยว่ะ
ไม่ไม่มีแบบสตันหูมั้งวะ
<laughs> ตั้งแต่เล่นมานี่คือ combo ได้ทีหนึ่งอะแล้วคือ combo แบบโดยการ <laughs> ulti ใส่ support อะไอ้เหี้ย relocate มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ก็มีเกมนะไอ้สัตว์
เราโดนได้ป่ะซันได้ป่ะเชี่ย
มันจะเอ็นมันจะเอ็น
เราเสียบี
มันจะเอ็นมันล่อเรามันล่อเรา
เคบีแล้วเราเสียบี เค บี แล้ว เชี่ยมึงล่อกูเหรอ หืม เป็นใครดีกล้าดีที่ไหนมาล่อกูวะ เฮ้ย แม่งจะหันไหมนี่ สวยชิบหายเมิบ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  สัตว์
เอ้ยแตก
หยาบเมิบซื้อมาแล้วเมิบซื้อมาแล้วมีบ้านโดนตีอยู่ เราทำอะไรบ้างมาใครใคร
เฮ้ยมันหลามตีบ้าน
เฮ้ยบ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
แล้ว
ตัวไหนตัวไหนมีตัวจริงป่ะมันมีตัวจริงป่ะ มีตัวจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เชี่ยขวา
ตัวเนี่ย
ซ้ายเฮ้ย
กูจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
จะตาย
อะโอ้โอ้ โอ้โอ้ มันอยู่ไหนวะเหี้ยเออ
นี่ไงนี่แหละตัวจริง
ได้ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยตัวจริง
มึงไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์ ยี่แปม
พี่ตีมีดับเบิลนะพี่ตีมีดับเบิลนะ
มันมีแมคโครมีแมคโครนะมีแมคโครนะลูบิกอะ ไอ้ควายอ่ะ <laughs> เย่ gonna suck that dick สวยไปได้ป่ะไปได้ป่ะไปได้ป่ะ
เลยไปเลย
มันลนแล้วมันโลกมันลนมันโลก มันเสียวูบเสียวาบ
กันได้ปะ
come back เฮ้ย
เนื้อบังไม่ไหวแล้ว
ด้วยพลังมิตรภาพของ io และ enigma ใช่ เฮ้ยอันแน่ กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ลอย
ต้องซื้อว่ะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี จะถอยเหรออุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ได้ก็มีโอกาสแล้วนะ
ไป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 ต้องไป
เอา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 พวกเหี้ยนี่ขึ้นไปดิ
มึงเรียกลูกกูดีๆหน่อยมึงใช้คำว่าไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เอาคุณลูกน้องขึ้นไปหน่อยู
ล กลูกชายลูกสาว
กินเลยได้ปะ
ดีขึ้นไปด้วย
นั่นดิไปดิไปดิไอ้นี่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 
หน้าแม่งเป็นคุยอะไรไอ้ปะ เฮ้ยเฮ้ยกูเดินหลบก่อน โอ้
เราใช้เวลาเราใช้เวลาใช้เวลา
เอามันเอามันเอามัน
ไงเพื่อน
กูพยายามกูพยายามอยู่กูพยายามอยู่กูพยายามอยู่
มันมันมัน
ได้โปรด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 
นั่นแหละ
เร็วเร็วยี่สิบวิยี่สิบวิ
พลาดเถอะพลาดเถอะ
มันไม่มีต้องมีตะเคิร์ไม่มีตะเคิร์ เฮ้ยนี่มันใช่เลยอ่ะคอมโบนี้ใช่เลยถูกใจ ง่ายได้อะไรขนาดนี้ บ้าหรือเปล่า io enigma เว้ยเอาไปเล่นกันได้ฮะใครอยากลงแรง io enigma ผมแนะนำเลย ตีมือตีมือ ถูกใจอ่ะ
มันต้องเป็นเกมแบบนี้
ที่ใฝ่หาเนี่ยใช่ไหม
ถูกใจไหมโตอี้เกมแบบนี้
คุยกันได้ในเกมแบบนี้
คุยกันได้เลยอ่ะศูนย์สิบหกเนี่ย
ไม่ได้
ศูนย์สิบหกคุยกันได้ไอ้สัตว์ใครจะไปคุยกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย